เราได้สร้างกรรมสร้างเวรเอาไว้การกระทำคุณงามความดีนี้ มันทำยากมีแต่อุปสรรค โลกนี้ต้องการพลโลกที่ดี เพราะคนดีนั้นเมื่อเกิดมาแล้วนอกจาก ทำให้ตนเองญาติพี่น้องได้อยู่เย็นเป็นสุข การกระทำดีคุณภาพของความดีของคนดีนั้นยังมีส่วนทนุถนอม โลกนี้สังคมนี้ให้สดชื่นยืนนานสงบระงับ ด้วยอานุภาพแห่งความดีของท่าน ดังเช่นพระศาสดาของศาสนาทั้งหลายแม้ท่านจะล้มหายตายไป อานุภาพแห่งคุณงามความดีของท่านก็ยัง ช่วยคุ้มครองโลกอยู่ โลกจึงปรารถนาคนดีแต่โลกนี้ก็เป็นแดนอุบัติการของบุญและบาป เป็นสนามทดลองกิเลสและคุณธรรมเป็นที่อุบัติขึ้นของคนดีและคนชั่ว ตลอดอายุขัยของโลกที่มีอยู่จะต้องมีทั้งคนดีคนชั่วสับสนปนเปกันไป ตราบเท่าโลกนี้จะสูญสลายไปจากสุริยะจักรวาล คนดีนั้นนอกจากจะหายากแล้วก็ยังเกิดขึ้นมาได้ยากเจริญได้ยาก เพราะการทำดีมันทำยากจะต้องมีอุปสรรคนานาประการ คล้ายๆกับธรรมชาติต้องการจะทดสอบ ให้บุคคลคนนั้นต้องแข็งแกร่งต้องอดทน เพื่อวันข้างหน้าจะได้ทำประโยชน์อันใหญ่หลวงแก่ตนเองแก่ ประเทศชาติแก่สังคมแก่บ้านเมืองแก่โลกคนอ่อนแอทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นการทำดีจึงมีอุปสรรคนานาประการประดังประเดกันเข้ามา ยิ่งไปกว่านั้นขอบอกให้ท่านทั้งหลายได้ทราบล่วงหน้าไว้ด้วยว่าการทำดีนี้ ท่านอาจจะ ได้ประสบผ่านพบเคราะห์กรรมการสูญเสียการพลัดพรากกระทบกระเทือนทางจิตใจอย่างใหญ่หลวง ซึ่งในขณะที่เราอยู่บ้านอยู่เรือนหรือเรามัวประมาท ไม่สนใจในเรื่องที่จะทำคุณงามความดี สิ่งเหล่านั้นก็ยังไม่เกิดขึ้นแต่พอเราตั้งหน้าตั้งตาตั้งอกตั้งใจกระทำคุณงามความดี ปัญหาเกิดขึ้นมาทำบุญทางบ้านเกิดอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุ เกิดล้มหายตายไปเกิดสูญเสียเกิดสิ่งของถูกลักถูกฉก รถราถูกชนถูกคว่ำญาติสนิทมิตรสหายสายโลหิตล้มหายตายจากพรากกัน ตนเองก็ได้ประสบ เคราะห์กรรมบางทีอยู่ดีๆเงินทองหล่นหายไป ท่านก็อาจจะมีความรู้สึกท้อแท้น้อยใจสลดหดหู่ ว่าเอ๊ะแต่ก่อนเราไม่ได้มาทำอย่างนี้เราไม่ได้มาทำบุญเราไม่ได้มานั่งสมาธิภาวนาไม่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมเช่นนี้ ทำไมเราจึงไม่ประสบพบผ่านเหตุการณ์เช่นนั้น แต่พอเรามาทำดีๆตั้งอกตั้งใจทำไมมันจึงมีแต่สิ่งเหล่านี้ ความดีของเราไปไหนทำไมจึงไม่คุ้มครอง ท่านก็จะเกิดความสับสนว่าเอ๊ะนี่หรือที่เขาพูดว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป สุภาษิตทุภาษิตของอันธพาลจะเกิดขึ้นจะทำให้ท่านหลงทางในที่สุดก็จะหลีกละทางตรงไปถือเอาทางอ้อม สรุปเอาเองว่าบาปก็คงไม่มีบุญก็คงไม่มีถ้ามีบุญเรามาทำดีทำไมจึงเป็นอย่างนี้ ก็ขอทำความเข้าใจกับท่านเตรียมใจไว้กับพบสิ่งเหล่านี้เสียด้วย เพราะอะไร เพราะเหตุแห่งกรรมในวัฏฏะ เราไม่ได้เกิดมาชาตินี้ชาติเดียวเราได้พูดกันมาแล้วว่าเราเกิดมาหลายแสนชาติหลายโกฏกับ นับไม่ถ้วนเพราะอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกพัน ไม่ประจักษ์แจ้งอริยสัจธรรม เราจึงหลงทางเดินในวัฏสงสารทำบาปบ้างทำบุญบ้าง ทำดีบ้างทำชั่วบ้างสับสนปนเปกันไป กรรมเหล่านั้นเมื่อถึงเวลา สมบัติมันครบถ้วน มันก็จะให้ผลสลับซับซ้อนเรียกว่าวิบาก กรรมวิบากนี้ไม่ใช่คนธรรมดาจะคิดจะเข้าใจได้ด้วยความคิด ถ้าผู้ใดมาคิดในเรื่องกรรมนี่ว่าทำไมเป็นอย่างนี้มาจากอะไรไปสู่อะไร มีส่วนที่จะเดือดร้อนเป็นบ้าเป็นโรคประสาทเพราะกรรมวิบากนี่เป็นอจินไตย คือเป็นสิ่งที่คนธรรมดาไม่พึงคิดถ้าคิดแล้วจะยุ่งเหมือนกับด้ายเปียก ป่วยการที่จะไปจัดไปสางด้ายเปียก เหมือนกับไหมอยู่ในกระบุงที่หนูมันไปกัด คือจังไหมมันหยุ่งหนูซิ่งลงยอง <laughs> คนไหนเคยเลี้ยงงอนเลี้ยงไหมมันยุ่งกันขนาดนั้นนะคือเรื่องเรื่องของกรรมที่เราได้เคยกระทำ พอได้จังหวะได้โอกาส มันก็มาให้ผล